จ้า วังใดนั่น กล้องเพิ่นตัดไปเนาะจ้ะ ก็เลยไปให้คนอยู่ข้างในบ้านเบิ่งนะจ้ะ ให้พ่อบ้านเพิ่นเบิ่งว่าเป็นหยังกล้องเพิ่นคือตัด ของถืกติ <laughs> เก็บต่อเนาะจ้ะเนาะ เก็บต่อจ้า อาจจะได้เป็นสองคลิปเนาะจ้ะ สองคลิปไปโลด เพราะว่ามือใหม่หัดขับก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ค่อยดีปานใดเนาะ กะพยายามนะจ้ะ ว่าสิเฮ็ดให้ได้ดีที่สุด สุดความสามารถเลยล่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะ บริเวณบ้าน งามเนาะจ้ะ นะ เป็นหมู่บ้านจ้ะ งามจ้ะ แต่ว่ากะงามกะหนี้ทั้งนั้นเลยจ้ะ หนี้ทั้งนั้น หนี้ทั้งนั้น อ่อนๆ นี่เก็บไว้ซะเนาะ เอาไว้ถ้ากินมื้อลุนอีกเนาะจ้ะ อันนี้ดู นี่จ้ะ มันแก่แล้ว มันแก่คือคนเก็บนี่แหละ มันแก่คือคนเก็บเนาะ แก่ เป็นในแล้วจ้ะ เป็นในแล้ว มองไม่เห็น อุ๊ย พอแล้วนะจ๊ะ มองไม่เห็น อันนี้เด้ อันนี้ก็แก่ละ กินไปสิบ่ติดแข้วเด้เนี่ย บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ ยำบ่แหลกบ่แหลกกะเลียๆ เลียๆ เตะเข้าโกโลด มันไปติดอยู่ในคอเหรอ <laughs> พุ้นน่ะ เป็นแดงๆ จังใดบุญเนี่ยเนาะพี่น้อง เด้ จ๊ะเอ๋ เธออยู่ไหน นี่ นั่นก็อยู่นี่เนาะ ได้มาสองอัน พอแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักชีเนาะจ้ะ ผักชีมาจากเมืองไทยพุ้นล่ะ แต่หากว่ากินเพิ่นบ่ทันเนาะ มันก็เลยออกดอก กลายเป็นดอกไม้ไปเลยจ้ะ <laughs> ดอกไม้อยู่เฮือนเนาะ มันถืกน้ำถืกปุ๋ย มาเว้นไว้นี่ เอาวางไว้นี่ซะก่อนเนาะ วางไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวจะไปเอาบักจกมาขุดขี้กระเดน ถืกฝน พอถืกฝนแล้วก็พากันเละเนาะค่ะนี่